โอเค ก็กลับเข้าสู่เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ วันนี้อีเวนต์มาช้ามากนะ delay เจมก็เลยแจกของนิดหน่อยนะครับ ใครที่เข้าไปก็อย่าลืมไปรับของนะครับ เป็นลูกบาศก์นะฮะ ลูกบาศก์เพชรกับลูกบาศก์รับประกันทองนะฮะ ผมเองก็เพลียเหมือนกัน จะลุกขึ้นมาทำอีเวนต์นี่ก็เหนื่อยนะฮะ อีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์จี้นะฮะ อีเวนต์จี้ครับ รวมจี้ จี้หนึ่งเราคงจะคุ้นในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วนะครับ เป็นจี้ค้อน เอาไว้ทุบน้ำแข็งนะครับ อีกอันนึงก็คือ อันนี้น่าสนใจครับ จี้ สัญญา สำหรับซื้อต่อของ Master นะครับ ก็ มีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะซื้อ เมืองของคู่ต่อสู้ในแถวเดียวกันได้เมื่อ เราสร้างเมืองนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการสร้างแลนด์มาร์คหรือว่า เป็น สร้างสามหลังก็ติดนะครับ ก็อีเวนต์นี้ จี้สองอันนะฮะ ก็จะเป็นการรวมจี้นะผมว่ารวมจี้นะครับ ฟิกเห็นไหมฮะ ก็จะมีของเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอา จี้ A บวกมารวมนะ เอามาดู นี่ดีกว่า อ๋อ นี่ต้องใช้ นี่สองอันนะ มีรูเลตอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองดูว่า จี เอ็ม อธิบายอะไรหรือเปล่า อ๋อ คำบรรยายมาเร็วนะครับ มาพร้อมกับอีเวนต์เลย อีเวนต์มา late นะ ก็จี้นะครับ มีโอกาสซื้อ ต่อของเมืองคู่ต่อสู้แถวเดียวกันได้ เมื่อ เราสร้าง สิ่งก่อสร้างก็พูดง่ายๆคือสร้างของเราเสร็จก็ไปเทของคนอื่นต่อนะครับ แล้วก็ skill ป้องกันซื้อต่อจะไม่สามารถ ใช้งานได้นะครับ จี้นี้แสบนะครับ ก็ให้เอา จี เอ บวกนะครับ พันธสัญเอ สัญญานะครับ ไปรวมก็จะได้ G S S บวกมาประมาณ ห้า ชนิดนะครับ ก็มี G หมวกสปีด ตาอนุสรณ์ที่ถูกปลุกนะครับ ตัวทองด่วนพิเศษประกายแสงนะครับ สุดยอดบัตรเชิญไม่คาดฝันนะฮะ หมวกสปีดยังให้มาอีก ก็มีธงด้วยนะฮะ อ๋อ พวกนี้ต้องไปจื้อซื้อจื้ออีกแล้ว <laughs> ซื้อจี้พิเศษนะครับในห้อง ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เพชรแพงนะ แล้วก็เอาพันธสัญญาสองอันที่มันเป็น A ครับไปแลก A บวกนะ นอกจากนี้มีรูเล็ตด้วยนะครับ รูเล็ตมีทั้งสูงกลางต่ำนะฮะ รางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นจี้เลยนะ ส่วนไอ้จี้ค้อนนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรวมเอานะ อ่า มาดูจี้แสงกันนะครับ ก็จะมีแสงสุดยอดแสงนะ เบิ้ลสามครั้งได้บิน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ชนะมินิเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปที่ไหนก็ได้นะครับ ชนะมินิเกมสามครั้งติดนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบิ้ลสามครั้ง เพิ่มค่าผ่านทางเมื่อสร้างแลนด์มาร์ค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็นี่ก็โอเคนะ ถือว่าเร็วดีนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกเมืองตัวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนธรรมดาก็จะมีเบิ้ลนะครับ มีตัดนางฟ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เบิ้ลยี่สิบหก มาดูอีกจี้หนึ่งนะครับ ค้อน ค้อนหิน <laughs> เอาไว้ทุบ คุณสมบัติก็เหมือนของไทยนะผมว่า แต่ทำยังไงเนี่ย แจกหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่า ค้อนหิน B เนี่ย หาได้ทุกครั้งเมื่อชนะเกมนะครับ ห้าอันแล้วก็เอาไปแลกเป็น S เลย ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ คือจี้ค้อนหินสรุปเอาง่ายๆ ชนะห้าตานะครับ แล้วก็เอาไปแลกเรื่อยๆ เอา ไม่แน่ใจว่าชนะห้าตานี่ชนะในแผนที่ไหนนะ เดี๋ยวนะ ลากๆรูป เขาบอกเล่นเล่นแผนที่ไหนก็ได้ชนะห้าตา อืม ไม่ได้บอกแผนที่ไงน่าจะแผนที่ไหนก็ได้อย่างนั้นปั๊มห้องซอมบี้สบายเลยอย่างเงี้ย สบายนะครับ โอเค ที่ดูก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ เดี๋ยวลอง อันนี้แล้วกันนะครับ ลองรวมจี้เล่นๆนะ ได้มาอันหนึ่งนะครับเปิดกล่องที่ดองไว้ ได้ ตัวสัญญามาอันหนึ่ง โอ้สองอันเลย นะครับ พวกนี้ก็เอาไปแลกได้นะ เดี๋ยวไปดูในร้านค้าแบบที่เขาบอก ร้านค้าพอดีพอมีเพชรอยู่บ้างนะไม่มี มีพอสมควร นะครับเขาบอกว่า มันซื้อในไหนได้มั่งเนี่ย เดี๋ยวนะเอาไปรวมก่อน เปลืองทองเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเลย อ่ะเดี๋ยวลองรวมดูนะครับ ก็เป็น อันนี้ละ อันนี้สุ่มก็ลดราคาด้วยนะ สุ่ม G ลดราคาด้วย ลดลงมาเหลือเจ็ดสิบห้า น้อยไปไหมเนี่ย โอ้ G S ออกกระจุยเลยเว้ย มีให้เลือกจะเอาเป็นแบบสุ่มแจ็คพอตก็ได้นะ เออ แต่เดี๋ยวผมลอง ตีบวกจี้ดูก่อนนะครับ โอเค เอา จี เอ บวกเนี่ย มาหวดพวกนี้เล่นก่อน โอเค เอาไปแลกก่อนนะ เดี๋ยวลองแลกดูสักอันแล้วกัน จี เอ บวกได้มาพอสมควรนะ อ๋อ นี่ครบแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดรูเล็ตให้ดูเลยนะ รูเล็ตก็เหมือนเดิมครับ รางวัลที่หนึ่งก็จะได้ G นะครับ โอ้ รางวัลดีใช้ได้ ยังให้รางวัลที่ห้าเหมือนเดิมนะ เออ ตะกี้ผมต้องกดแรงกว่านี้ กดเบาไปนิดนึงนะ ก็ ก็ถือว่าโอนะ ในระดับหนึ่งนะ รวมแต่ จี เอ บวก อืม ออกง่ายเหมือนกันนะ ให้พูดตรงๆนี่ออกง่ายนะ ดีนะสะสมเพชรไว้เยอะ ดองไว้ตั้งแต่อีเวนต์ก่อนๆนะครับ มันบอกเต็มแล้ว <laughs> ไปอัพจี้ก่อน เยอะมาก อืม ตีบวกติดแบบ แต่เปลืองทองเป็นบ้าเลย <laughs> พูดตามตรงเปลืองจริง ลองรวมดูนะ ปั๊บปั๊บ จะต้องไปปั๊มทองแล้ว ทองจะหมดนะครับ โอ้ย ได้อีกแล้ว <laughs> โอ้ย เอส บวกสองครั้งเลยอะ แต่ว่าเป็นจี้ที่ผมไม่ค่อยมีนะ เออ ผมจะได้เอาจี้เก่าไปทำอย่างอื่นบ้างนะ ทุกครั้งที่ได้ จี เอส บวกก็จะได้สัญญามาด้วยนะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวดูในรายละเอียดนะ อืม อ๋อ นี่ไง โอ้ สุ่มหมดเลยนี่ ไม่ค่อยดีอ่ะ อันนี้ไม่น่าแลกนะ ถ้าจะแลกไปแลกรูเล็ตดีกว่านะครับ อย่าไปแลกอ่ะ ของห่วยๆเลย อันนี้เดี๋ยวผมลองแลกแจ็คพอตมาอันนึงนะครับ ก็แลกจี้มาอันนึง ก็คงพอบวกจี้ได้เรื่อยๆนะ แต่คงต้องไปหาทองเพิ่มนะ ทองคราวที่แล้วผมเอาไปซื้อไอ้นี่ <laughs> ลูกเต๋าหมดเกลี้ยงเลย โอ้ได้แลกอีกแล้ว อ่ะ มาสุ่มแจ็คพอตกันนะฮะ ทดสอบแจ็คพอตกันนะครับ สูตรก็นี่แหละครับ เหมือนให้กดค้างสักพักหนึ่งนะ ผมลองกับอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ออกวันที่ห้าอยู่ดี ได้หลายอันแล้ว <laughs> ก็โอเคนะครับ อีเวนต์นี้ก็ใครอยากลองก็ลองสุ่มดูนะฮะ ได้ จี เอส บวกเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โห ได้เพียบเลย ในใจยังคิดอยู่เลยว่าไปบวกอะไรดีกว่า เออเนี่ย G ยังไม่เต็ม แสงล้วนๆเลย <laughs> บางทียังคิดเลยมันมีเยอะเกินไปแล้วนะครับ ว่าจะไปบวกจี้เล่นเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีบางอันที่ยังอัพไม่เต็มนะครับ อย่างพวกเนี่ยหลุมดำเนี่ยยังไม่เต็ม อัพเต็มจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ อีเวนต์นี้ก็รีวิวคร่าวๆนะครับ ใครอยากเสียตังค์อยากเสียเพชรก็ลองกดกันได้นะฮะ สะสมเพชรไว้เยอะๆครับ ก็อีเวนต์นี้ถามว่ามันโอเคไหมก็ มันก็รับประกันในคอนนะ จี้คอนน่ะ เล่นห้าตาได้เลย โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ